สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แล้วก็ได้รับพัสดุมาหนึ่งกล่องนะคะ ซึ่งสิ่งนี้ก็คือสมุดเก็บการ์ดอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปเริ่มตัดกัน เดี๋ยวเราจะแปะชื่อร้านเอาไว้ให้นะคะ ทุกคน น่ารักมาก แล้วก็มีแหวน น่ารักมากเลย ทุกคนคือจริงๆเราไม่ได้จะซื้อแบรนด์นี้แต่ว่าคือแบบเราแบบไปพีอีกแบรนด์หนึ่งไม่ทันเราก็เลยแบบว่าได้น้องอันนี้มาคือน่ารักมากเหมือนกันเลยสุดท้ายก็ได้มาแบบงงๆนะคะ ตั้งใจจะเอามาใส่มาร์กับวินวิน คือเราซื้อเล่มเล็กมา เพราะว่าตอนตอนเหมือนตอนนั้นเราแบบไม่เห็นเล่มใหญ่อะว่าแบบมันมีก็เลยซื้อเล่มเล็กมาแทนนะคะ เฮ้ยทุกคนคือสีน่ารักมากอุ้ย โอเคน้องๆออกมาเป็นแบบใบๆแล้ว คือเราไม่แน่ใจว่านี้ใส่ได้กี่ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่กัน แล้วก็มีรูปมาด้วย เดี๋ยวเราลองเอารูปใส่ อ้าว คือมันใส่ไม่ได้เหรอ <laughs> คือเรานึกว่ารูปมันใส่ได้ แต่คือมันใส่ไม่ได้ คือขนาดมันไม่ได้เท่ากับตัว ตรงเนี้ย
ทุกคนคือสองใบเนี้ยมันต่างกันนะ แต่ว่าดูไม่ออกเลย
แล้วก็อันนี้เป็นมาร์กนะคะ อันนี้คือแบบเก็บมาด้วยความหน้ามืดมากทุกใบอะ <laughs> ราคาแรงมาก
เราเริ่มจากใครก่อนดีอะเริ่มจากมาก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอเรียงเรียงอัลบั้มแรกอันนี้หรือเปล่า ทุกคนคือใส่ง่ายมาก แล้วก็แบบมีความแบบว่าหน้าหลัง แล้วก็เหมือนจะเป็นอันนี้ เราไม่แน่ใจอะแต่ก็ได้แหละ แล้วก็เป็นมาร์คอันนี้ หมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเว้นใบที่เรามาส่งก็จะเป็นมาร์ค เอ อาร์ แล้วก็มาร์คอันนี้ตรงนี้แล้วก็อีกสามบัมใช่ไหมก็จะเป็นหนึ่งสองสาม เรียงตามลำดับความชอบ แล้วก็วินวินอันนี้ เอ๊ะเอาเอาแบบที่เป็นคู่กัน อ๋อยังดีพาร์กับอาราโบ ชิโนะด้วยวินวินชิโนะใส่ตรงนี้
เสร็จแล้ว คือทุกคนน่ารักมาก อุ้ย แต่คือเราไม่มีรูปอะแบบเราไม่มีรูปมาใส่หน้าปกอะ นี่แล้วก็มีรูห้อยพวงกุญแจด้วย เดี๋ยวหาพวงกุญแจมาห้อยแป๊บ เป็นพวงกุญแจของจีฮุน ก็คือได้หมด เดี๋ยวเราเดี๋ยวห้อยให้ดูนะคะ คือพอเล็บยาวแล้วมันก็ใส่ยากมาก โอเค นี่ได้แล้วนะคะ น่ารักมากเลยอะ ประมาณนี้นะคะทุกคน อ้าว เราใส่ข้ามอีกแล้ว วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe <laughs> อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็คอนเทนต์กับสมุดเก็บการ์ดก็คืออีกเพียบ เราแบบชอบกับการซื้อสมุดเก็บการ์ดมาก โอเค แล้วก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
좋아요, 알림 설정. 에이.